ใส่บาตรให้พระอาจารย์นี่แหละ
แล้วมีกี่อันมีกี่ชุด
มีครบหมด
แต่พระอาจารย์หมดเลยก็ได้ครับ
มีกี่ชุดก็มา
มีหลายชุดเจ้าค่ะพระอาจารย์มาก็ดีนะพระอาจารย์
ใช่เพราะว่า
ไม่ใช่มาช่วยพระอาจารย์เฉยๆครับ
ได้เจ้าค่ะ สาธุดี
สาธุ ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุหัง ขิปปเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง นี่ให้พรกับคนที่ยืนนะ แสดงธรรมกับคนที่ยืนเพราะโยมไม่ยอมยืนไม่ได้บอกให้โยมยืน
อ๋อเหรอเจ้าค่ะ
การฟังธรรมแสดงธรรมแก่คนที่กำลังนั่งไม่ควรเพราะ
ก็อาจารย์
ให้คนที่ยืน
ถ้าข้าวเยอะไป
แสดงธรรม
ไม่เป็นไร
ก็ใส่ก็ได้ครับ
ให้คนที่ยืน
ไม่เป็นไร
มันจะมีปิ่นโตให้อยู่นะในปิ่นโตส่วนใหญ่จะเป็นข้าวต้ม
แต่จริงๆโยมต้องยืน เมื่อกี้ลืมบอกไป
ทีนี้อาจารย์ลองจับดูว่าถ้ายังฉันก็ส่วนหนึ่งก็อยู่
เหรอเจ้าค่ะ อ๋อ ต้องยืนอย่างนี้
ยืนเป็นการเคารพธรรม
อ๋อ
ฟังธรรมด้วยความเคารพ
แต่ถ้าพอดีแล้วก็ไม่ต้องก็ได้
อาจารย์ใหม่ท่านก็เคยบอกอยู่แต่ลืม
แต่ถ้านั่งอย่างนี้ไม่ได้เคารพแต่แสดงธรรมให้พระ
โอ้สาธุสาธุสาธุได้
โยมที่กำลังยืน แสดงธรรมให้คนที่ยืนฟัง
อืม
มหาวรชาติคิดว่าเป็นยังไงแสดงธรรมแก่คนที่ยืนคนที่ให้เนี่ยนั่งแต่คนที่ยืน
ได้
ได้เดี๋ยวแสดงธรรมให้แก่คนที่ยืน
แต่ไม่มีคน
แล้วถ้าไม่มีคนยืนล่ะ
จริงๆ
ต้องให้บอกให้โยมยืนใช่ไหม
ก็ให้เรารู้ว่าให้
อืม
เก้าอี้มาให้เรานั่งก็ได้
มันต้องอย่างนั้นแสดงธรรมเป็นการฟังธรรม
รู้สึกว่าผูกพัด
อ๋อเหรอเจ้าค่ะ
ด้วยความเคารพ
เขาจะได้รู้ข้อวัดอีกอย่างหนึ่ง
การฟังธรรม ต้องยืนฟังธรรมด้วยความเคารพ ถ้านั่งฟังถือว่าไม่เคารพนะ แต่ว่าคนไทยอ่ะส่วนมากคนลาวอย่างเงี้ย
ไปให้ชิน
คนลาวบางทีอ่ะ ให้ยืนก็ไม่ยอมยืนหรอก
ครับเขารู้สึกว่านั่งเป็นการแสดงความเคารพนะครับอาจารย์
คนไทยก็เป็นอย่างนั้นมานานนะครับเขาคิดว่าการนั่งเป็นการเคารพธรรม แต่ตามวินัยต้องยืน ฟังธรรมด้วยความเคารพ
ไม่เป็นการล่วงเกินก้าวร้าวเหรอเจ้าค่ะเพราะเราเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายถ้าฟังธรรมต้องยืนฟัง
เราขอทำ อ๋อ
ถ้านั่งฟังถือว่าไม่เคารพธรรม
อ๋อ
ไม่
แต่ถ้าไปยืนอยู่บ้านแต่บ้านโยมนะโดนด่าเลยนะ
นั่นน่ะเห็นไหมแสดงว่าเขาก็ต้องนั่งถือว่าเรียบร้อย
เขาจะบอกว่าเอ๊ะเองทำไมคนอื่นเขานั่งเองทำไมไปยืนอย่างเงี้ย
แต่ว่าตามวินัยอ่ะ ต้องยืนฟังธรรม
หลายแง่หลายมุม
ด้วยความเคารพ การนั่งฟังเนี่ยพระจะไม่แสดงธรรมให้ฟังหรอก
อืมเจ้าค่ะ
การให้พรถือว่าแสดงธรรมให้ฟังนะ ก็เอาโยมจะเอาตามวินัยหรือว่าจะของพระหรือว่าจะเอาตาม
จะเอาตามวินัยเจ้าค่ะผู้บังคับวินัยเจ้าค่ะ
จะเอาตาม ญาติโยมที่เคยทำมากันแหละ
นะ มานี่ เดี๋ยว
เดี๋ยวก็พิจารณา จะเป็นยังไงบ้างไปบิณฑบาต3 องค์
หมาเห่าเปรียวเลยครับ
เปรียว
เหรอหมาเห่าเลยปกติหมาไม่เห่า
ปกติเห่าแต่น้อยกว่านี้วันนี้คงตกใจ
เหรออ๋อมาเยอะใช่ไหมแล้วโยม
มีตัวประหลาด
ถามถึงหรือเปล่า
อ่าโยมก็ไม่ว่าอะไรโยมน่าจะ
อาจารย์นิติคะ
อ้าวโยมแม่ครัว ตรงนี้ถ้าเกิน5 นาทีมันจะส่งไลน์ไม่ได้ต้องดูด้วย ต้องกดแล้ว ผมไม่เคยได้รูปพิจารณาสักทีเนี่ย มีท่านสององค์เนี่ยพิจารณาให้ผม
<laughs>
มีมนต์ท่านมา
ก็ยัง
ได้ เออปิ้ง
ได้
ตรงนี้ก็ดี
ตรงนี้มีเยอะนะ
ยังได้เป็น
ข้าวเหนียวเยอะนะ
เอาสักอันก็ได้มาคู่กับ ตรงนี้ใช่ไหม
นี่ข้าวนี่ดีนะ
ได้ เพราะว่า ส่วนมากก็ให้ท่านสององค์อย่างนี้ พิจารณา เห็นไหม
มีโยมแดง
ใช่เจ้าค่ะโยมแดง ที่ดูแลที่นี่
แต่ตอบยากเลยเป็นสองชั้นไม่น่าชั้นเดียวนะครับ
ดีแล้วเดี๋ยวต้องดูว่ามันเหมือนกันไหม
อาจ เป็น
ไวๆไอ้นี่ข้าวกล่อง เนี่ย
สองชั้นเจ้าค่ะ
ใช่ไหมสองชั้นใช่ไหมโอเค
วันนี้เห็นว่ามีโยมจะมาตัดหญ้า จะตัดต้นไม้
อืม ฉันเสร็จอะไรเสร็จแล้วล่ะฉันจะไปดู
ลองไปดู
ตรง จะดูดน้ำขึ้นหรือเปล่า
สายน้ำสายไฟอะไรเพราะสายไฟมันถูกหนูกัด
ครับผม
มันอาจจะต้องซ่อมหรือเปล่า
เพราะว่า ท่อทิ้งน้ำเสียมันเต็มมันเลยล้นขึ้นมา
ไม่ผมไม ไม่พูดถึงตรงนั้นสิผมพูดถึงไอ้ตัวไดโว่อะ มันมีอุปกรณ์สายไฟ สายยางไปดูว่าสายไฟมันหนูมันกัดหรือเปล่ามันใช้งานได้ไหม ผมเมื่อก่อนนี้หนูมันกัดมันใช้งานไม่ได้ เราไปดูว่ามันจะต้อง
เคย
ซ่อมยังไง
ไม่ได้ใช้มานานแล้วเท่าไหร่
นานตั้งแต่ปีที่แล้วไม่ได้ใช้
อ๋อ
พอมันได้เครื่องใหม่มาไงที่อยู่ห้องเบอร์2แล้วเครื่องนี้ก็เลยไม่ได้ใช้ จะเอาไปซ่อมก็ไม่รู้ว่ามันจะคิดเท่าไหร่ เดี๋ยวดูก่อนว่าที่ผมบอกอ่ะสองอย่างใช้งานได้หรือเปล่า
โอ้
เดี๋ยวเรารอดูก่อน แล้วเดี๋ยวให้โยมช่วยก็ได้ เพราะนี่ก็เขาเป็นช่างเขาเป็นสารพัดช่างเหมือนกันในคนนี้
อ่า
ช่างไฟช่างไฟฟ้า
มีปิ่นโตท่านไหมครับ
เดี๋ยวให้เขาช่วย
อันนี้มัน
หรือจะต้องเอาไปให้เขาซ่อมเดี๋ยวดูก่อนใช้ได้
เรื่องเดินทาง
ก็มันไม่ต้องห่วงก็มีรถโยมต้มอยู่เนี่ยแล้วก็ไป ส่งให้ท่านไปสุพรรณก็แล้วกันท่านอยากจะไปสุพรรณ
กว่าบาทอะเนาะ
นั่นเอานะเอาตัวนั้นก็ได้
อันนี้ได้อยู่ใช่ไหมเจ้าคะพระอาจารย์จะได้
เอาตัวนี้แหละเนี่ยกับปิยพันธ์ตัวนี้แหละ
ทำปียพันธ์ให้ท่านไปงั้นถ้าไม่เดือดก็จะให้
เดี๋ยวคุยกับท่านก่อนนี่จะมีรถไปส่งสุพรรณแล้ว
โอ้ดีจังดีจัง
เนี่ยเพราะว่าพระไม่รับสตางค์ไงก็ไปรถโบกแบบนี้แหละแล้วก็อาศัยตำรวจ
ไปยังไงมันทุเรศไง
เดี๋ยวผมมีกับปิยพันธ์อยู่เดี๋ยวให้โยมช่วยหารถทัวร์หรือรถ
อันนี้ปิดโตใครนะ
ตั๋วรถทัวร์หรือรถ
อันนี้ปิ่นโตพระครับเดี๋ยวเขาจะไปส่งให้ที่กุฏิครับนิมนต์อาจารย์พิจารณาอาหารบิณฑบาตก่อน
พิจารณาก่อน
แต่ปิดโตเขาจะไปส่งให้
นะ
เดี๋ยวเขาไปส่งให้ครับ
ก็เราก็
หยิบได้เลยครับ
แล้วก็
เลือกได้เลยครับ
เราก็หิ้วไปเลยที่โตอ่ะ
นิมนต์ ปิดโตแล้วก็ไปส่งเองพระอาจารย์
จะได้ไม่เลอะ
นะ
ปิดโตแล้วก็ไปส่งตามจุด
ปิ่นโตไปส่งเองแต่อาหารบิณฑบาตก็ให้โยมเลือกพิจารณาดู
แต่อาหารบิณฑบาตมาพระอาจารย์พิจารณาเลย
ลองพิจารณาดู นะ
มีข้าวเหนียวข้าวเจ้า
แต่ว่าจะไปช่วงไหนเดี๋ยวคุยกับโยมอีกทีนะ ไม่รู้โยม ต้มจะนวดให้ท่าน มหาวรชาติหรือเปล่า
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวคุยกัน
หรือว่าไปส่งท่านก่อน เดี๋ยวมา
อาจารย์หายแล้ว
หายแล้วใช่ไหม อ๋อ
พระอาจารย์ยกเงินให้โยมมาอีก500แล้ว
ยังติดอยู่อีก500เอาเป็นค่ารถเลยดีไหม
เงินกับยาพัน
เงินกับเบียร์พันเจ้าค่ะ
นะ นั่นเดี๋ยวจะให้ท่านพิจารณาดูเป็นค่ารถเลยไหม
เงินกับเบียร์พัน
เอาข้าวเหนียวปิ้งเลยสิ
เอาองค์ต่อไปพิจารณาเดี๋ยวเหลือจะได้สละให้โยม นะฮะ
อาจารย์จะเดินทาง
ก็ นั่นนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวให้โยมไปส่งขึ้นรถตู้หรือรถทัวร์
อาจารย์วรชาติ
หาตั๋วให้
เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ
นั่นแหละมีกับปิยพันธ์ผมแล้วอะไรล่ะเดี๋ยวช่วยส่งเคราะห์ให้ ไปตามที่ท่านต้องการนะ
อาจารย์ชาติพี่นา
ไปที่ชอบที่ชอบ เพราะท่านชอบอย่างนั้นต้องส่งเสริมท่านนะสนับสนุน
เพราะว่าในปิ่นโตก็มีแบบ เราไปสวยตรงไหน
แล้วเรื่องปิ่นโตท่านมหาวรชาติต้องคุยกับแม่ครัวนะจะให้เขาส่งครั้งเดียวหรือสองครั้ง
เดี๋ยวผมเขาครั้งเดียว
ต้องบอกให้เขารู้ แล้วเช้าอาจจะเป็นข้าวต้มแล้วท่านเกี๊ยวข้าวสวยไป นะฮะนั่นแหละอาหารบิณฑบาตนี่แหละเตรียมไปเผื่อ นะ เพราะที่นี่ผู้ปฏิบัติก็จะส่วนมากเขาจะทำข้าวต้ม แล้วก็อาหารบิณฑบาตก็อย่างนี้แหละมีแค่นี้ นะ วันนี้อาจจะได้พิเศษมากขึ้นใช่ไหมเพราะว่าไปสี่ไปสามนะ จะให้ไปสี่ก็เกรงใจเดี๋ยวโยมบอกโอ๊ยทำไมมาสี่องค์มาตรวจโยมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับ
เอาประเคนเลยไหม
ก็ไกลอยู่2 ชั่วโมง 3-4 ชั่วโมงนะคะ
เสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาให้ยา
เอานี่อีกอันหนึ่งยังไม่ได้ประเคน เอากัปปิยะด้วย ทำให้สมควรกัปปิยังกโลหิ ทำให้สมควร ได้สาธุ เอากัปปิยังกโลหิ ทำให้สมควร
สมควรแล้วเจ้าค่ะ
เอาสาธุ เนี่ย กัปปิยกาลก ทำให้สมควร <laughs> ไอ้ของ จะได้สลายโยมพิจารณาให้ดีนะพิจารณารอบที่สองที่สามก็ได้นะเดี๋ยวต่อไปจะได้ให้โยม
ได้มื้อเดียว
นะ
แล้วก็โยมไม่ได้จัดปิ่นโต
โยม อ๋อ
เมื่อวาน
มื้อเดียว
โยมต้องเรียนรู้กับแม่ครัวนะถ้า จะส่งปิ่นโตกี่ครั้ง แต่ถ้าครั้งเดียวต้องเอาอาหารบิณฑบาตไปด้วยเผื่อมื้อกลางวัน นะ
โยมพิจารณา
แต่ถ้าไม่บอกเขาอาจจะส่งวันละ2 ครั้ง ต้องคุยทำความเข้าใจ เพราะเขาส่งผม2 ครั้งอยู่ข้าวต้มตั้ง2 ครั้ง
โยมต่ายเดี๋ยวสัก10 โมง จะไปส่งพระอาจารย์ภูมิเดี๋ยวนั่งไปด้วยนะ เดี๋ยวไปว่ากันสัก10 โมง
อ้าวมาอีกแถวแล้วเป็นโตนิมนต์รับ เอา กับเปียงกระโดหิ เนาะ
ปิยังกโรหิ
สมควรแล้วเจ้าค่ะ
สาธุ สาธุ อ้าวพิจารณาหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วครับ
อ้าวสละให้โยม โยมล่มมาสละให้โยมแล้ว
หน้าตรงนั้นเป็น เพราะว่า คือแบบว่าโยมขึ้นไปกับแฟนดูนะเจ้าค่ะอาจารย์
เนี่ยพระพิจารณาเสร็จแล้วสละให้โยม
กลับมาก่อน วันพรุ่งนี้ก่อน ค่อยว่ากันเนาะวันนี้โยมติด
เนี่ยสละให้โยมแล้วไป
เราก็กลับกุฏิได้เลยใช่ไหม
กลับกุฏิได้เลยครับแล้วเดี๋ยวก็รอปิ่นโตไปส่ง
เมื่อวาน
นวดแล้วแล้วเจ้าค่ะพระอาจารย์เรียบร้อยแล้ว
อ๋อเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ โยมก็
ก็
โอเคแล้วเจ้าค่ะ
50-50 ไง
เจ้าค่ะ กรรมการครึ่งหนึ่งเจ้าค่ะ
<laughs> หมอนวดครึ่งหนึ่ง
เจ้าค่ะ
ปฏิบัติครึ่งหนึ่ง
ใช่
นะฮะ
อู้พระอาจารย์ดีมากเลย
อะไรดี
วันที่ว่าตอนที่ดูแลพระอาจารย์ตรงนั้นเนาะกลับมานอนเนาะ ว่าก็กลับมาจากพระอาจารย์ที่ว่ารักษาพระอาจารย์เสร็จแล้วก็เลย
อ๋อ
มานอนแต่เนาะ
เหรอ
มันพลังมันหมดหรือไงไม่รู้ก็หลับไปเลย
ก็ใช่ตอนนั้นโยมบอกก็หมดพลังแล้ว
ก็ตื่น ใช่ตื่นตีหนึ่ง
โอ
ตีหนึ่งมาถึง้ตีสองตีสามตีสี่ตีสี่ไม่หลับเอาตีสี่ไม่หลับก็ต้องนอนแหละเองก็เลยว่างี้ก็กำลังมันมาแล้ว
โอ้ โอ้ อ๋อ อ๋อพอมันใช้พลังหมดแล้วอ่ะ
ใช่ ใช่
มันก็เพลียแล้ว
ทีนี้ ใช่ทีนี้พอหลับไปตีสี่ตีห้าตื่นไม่ทันไปรับพระอาจารย์เลยไปตื่นมาอ้วกเอ้าไปแล้วก็เลย
นะ อ๋อ <laughs> ไม่อาตมาก็เลยให้ม้าเร็วไป
โอ้สาธุ
<laughs> จักรยาน
เจ้าค่ะ
<laughs> อ๋อยังไม่เห็นโยมออกมารถยังอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่เจ้าค่ะพระอาจารย์
แต่วันนี้เห็นไปเร็ว
ใช่
กลับมาแล้วเห็นไปแล้ว
ใช่เจ้าค่ะ
ก็คงจะไปซื้ออาหารถวายพระด้วยที่อามานี่แหละ
ใช่เจ้าค่ะนี่แหละ
เนี่ย
นี่แหละ
อันนี้ก็เป็นบุญของโยมเป็นกุศลวิบากของพระ
ก็ช่วย โอ้ค่ะ
นะ
เจ้าค่ะ
<laughs> ลูกศิษย์วัด
แต่ไม่เป็นไรใช่ไหมเจ้าค่ะพระอาจารย์อย่างเงี้ยไม่เป็นไรใช่ไหม
นะ อะไรไม่เป็นไร
คือใส่รองเท้าฟังธรรม
อ๋อเวลาใส่รองเท้าพระไม่ได้ใส่รองเท้าก็ไม่ควรใส่รองเท้าแต่อย่างนี้ไม่ได้ใส่บาตรไม่ได้ทำอะไรก็ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เมื่อกี้เพิ่ง อ๋อได้อยู่ใช่ไหมเจ้าค่ะพระอาจารย์เมื่อกี้ไปเอามาว่าจะไปนู่นพระอาจารย์เลยให้มานี่อ้อมมานี่
ก็ใช้ได้อย่าง ตรงนี้ไม่เป็นไร
จะออกไปทางโน้นเลย
เฉพาะเวลาใส่บาตรทำบุญอะไรเงี้ย
โอ้จะได้ทำถูกวินัยนะเจ้าค่ะพระอาจารย์
มันจะได้เวลายืนรับพรอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่จะได้ไม่ต้องผิดจะได้
อันนี้แหละ มันเป็นการเคารพธรรม
อันนี้อาจารย์ใหม่ท่านก็บอกอยู่แต่โยมลื
วินัย ได้เกี่ยวกับวินัยพระ
มเจ้าค่ะ
แต่ว่าถ้าในกรณีที่มีคนยืนอยู่พระยืนอยู่โยมยืนอยู่ก็ถือว่าแสดงธรรมให้กับคนที่ยืน
เออ พระอาจารย์ใหม่เคยบอกนะเจ้าค่ะแต่มันไม่ผุดขึ้นมาเพราะพระอาจารย์พูดน่ะ
แต่ถ้ามันไม่มีต้องบอกให้โยมมายืน
ผุดขึ้นมาเลยเมื่อกี้
ยืนเพื่อรับ
อาจารย์ใหม่
ฟังธรรมะ เนี่ยต้องยืน เพราะตามวินัยอ่ะต้องยืนทำความเคารพแสดงธรรมพระแสดงธรรม
ตอนนี้แหละโยมถึงบอกว่ามีเวลาโยมจะมาเรียนรู้อีกเยอะ
เดี๋ยวก็มาเรียนรู้
เจ้าค่ะ
ก็เรียนรู้ไปแต่ละครั้งแต่ละครั้งตั้งแต่เริ่มทำกัปปิยะทำโน่นนี่นั่นอะไรเนี่ยเป็นวินัยทั้งนั้นแหละ
เจ้าค่ะพระอาจารย์ อันนี้ก็
แล้วตกลงเมื่อคืนล่ะ
เมื่อคืนนี้หลับดีเจ้าค่ะ หลับดีหลับ
ก็
พอมาเอ้าตื่นมา6 โมงแล้วรีบใหญ่เลยทีนี้รีบว่ากลัวจะไม่ทันท่านธุระท่านมันจะได้ไม่ได้รับ
แล้ววันนี้ไป 3 องค์
ได้เจ้าค่ะ
จะให้ไป4 องค์ก็เกรงใจเดี๋ยวโยมไม่ใส่บาตร
อ๋อ
เพราะบางคนเขาถือไอ้เรื่องพระไปบิณฑบาต4 องค์
อ๋อมีอย่างนี้ด้วยเหรอเจ้าค่ะ
แม้แต่ไปขึ้นรถ4 องค์เขาก็ไม่ให้ขึ้น
อ๋อเหรอเจ้าค่ะ
เป็นอย่างนี้แหละ
อ๋ออ๋อจะได้จำไว้เจ้าค่ะพระอาจารย์
อ๋อพระก็เจอประจำแหละ
อ๋อเจ้าค่ะพระอาจารย์
นะ แล้วบางทีมีวิเศษกันนั้นเองนะ
อ๋อ
ได้ยินพระท่านเล่าให้ฟัง
อ๋อ
ถ้ากระเป๋าอะเขาจะดูว่าพระองค์ไหนใส่รองเท้าหรือเปล่าถ้าใส่รองเท้าเก็บสตังค์ ถ้าไม่ใส่รองเท้าไม่เก็บสตังค์ <laughs> อย่างนี้ก็มีใช่ไหม
มันมีด้วยเหรอมีด้วยเหรอพระอาจารย์
<laughs> พอพาท่านไปรถตู้เอ้ยรถทัวร์รถอะไรแบบนี้แหละ
ตลกจัง
เนี่ยก็มีอย่างนี้กัน
ตลกนะพระอาจารย์
เขาจะมามองดูแค่พระใส่รองเท้าหรือเปล่า
เออ
พระไม่ใส่รองเท้าไม่เก็บตังค์ เพราะว่าตามหลักวินัยอ่ะเกี่ยวกับ เข้าละแวกบ้านก็ห้ามใส่รองเท้า
ได้เจ้าค่ะ ไอ้น้องมุกบอกยายไม่ต้องจัดปิ่นโตให้ป้าส้มนะ ไม่ต้องจัดปิ่นโตให้ป้าส้มเลย สองปิ่นโตก็ไม่ต้องจัด ป้าส้มจะไปแล้วเอาจัดแล้วก็กินก่อนถ้างั้น
<laughs> ก็เห็นมีปิ่นโตเล็กๆอยู่2 เถาเถาเล็กๆนะ
แล้วพี่อีกคนหา
โอ้เขาจัดเรียบร้อยแล้วเขาจัดของเขา ของอย่างนั้นพี่แดงเขาจัดการเจ้าค่ะ อย่างเงี้ยเราถ้าเราไม่เอาเราถึงบอกพี่แดง
ตรงนี้ก็มาคล้ายๆกับเป็นของดีจากพระ <laughs> เป็นลูกศิษย์พระ
พรุ่งนี้จะรีบเอาไปกินข้างทางที่เราจะเดินทางจะได้ไม่รบกวนเขา
4 โมง อันนี้เหมือนกันเขาหรือเปล่า
หมาย
เนี่ยพี่จะเอาอะไรพี่จะเอา
โยมต้มหมายถึงเดินทางจะไปไหน
ฮะเดินทางไปส่งเขา
ไปไหน อ๋อไปส่งแล้วก็กลับมาใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ไม่ใช่เดินทางกลับบ้านนะ
พระอาจารย์กลับพรุ่งนี้เจ้าค่ะกลับพรุ่งนี้ตอนประมาณบ่ายๆมาพรุ่งนี้แหละไปวันพรุ่งนี้เลยค่ะ
ไม่ใช่ ก็นั่นนะก็ว่าเพราะว่าลูกสาวจะมาไง จากนั้นก็ไปได้
เพราะว่าถ้าไปวันนี้ก็ต้องไปนอนรอเขาอีกไปเก็บบ้านเก็บช่องรอ
ก็ไปพรุ่งนี้ก็แล้วกัน
ไปพรุ่งนี้ค่ะ
ได้
เก็บที่หลังก็ได้บ้านเจ้าค่ะ
ก็ไปที่ชอบที่ชอบ
เจ้าค่ะอาจารย์
<laughs> ที่ไม่ชอบอย่าไป
ใช่